เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2559 ที่ผ่านมาทางบริษัท SK เครื่องหนังโซกาโม จัดพิธีพุทธาภิเษกไข้กวง ผลิตภัณฑ์หัวเข็มขัดฮวงจุ้ยเสริมมงคลณ วัดจีนประชาสโมสร วัดเล่งฮกยี่ ซึ่งได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษจากท่านซือหูเย็นจุง เจ้าอาวาสวัดจีนประชาสโมสร วัดเล่งฮกยี่ โดยมีอาจารย์คฑาชินบัญชร และผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก รายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดจำหน่ายเข็มขัดเสริมมงคลนี้ จะมอบให้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา จังหวัดลำพูน สำหรับวัดจีนประชาสโมสร วัดเล่งฮกยี่แห่งนี้ เป็นวัดจีนที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาสักการะบูชาอย่างไม่ขาดสาย ในช่วงนี้ยังมีการจัดสร้างอุโบสถและหล่อองค์พระประธาน ผู้ที่สนใจร่วมบุญใหญ่สามารถบริจาคปัจจัยได้ตามกำลังศรัทธา